ไหมครับ
โอ้โหมันจะร้องไห้
เล่าความรู้สึกหน่อย
ไอ้ความรู้ดีใจนี่มันมีมากทั้งปีติ ทั้งได้ทำที่โน่นแล้วก็นี่ได้ให้เขาอีก มันบอกไม่ถูกเวลานั้นเนี่ย มันอย่าง
ไม่ต้องเหลือปู่สำเร็จอยู่แล้ว นี่คือน้ำตาหลวงปู่แห่งความปิติใจนะฮะเขาบอกว่า
หลวงปู่ปลื้มใจ ปลื้มใจ
ชุ่มใจมากที่ได้ทำ
ฮะ พวกเรา คนไทยทุกคนนะก็ศรัทธานะน้องแอลวันนี้เนี่ย ไม่ใช่แต่หลวงปู่นะที่ปลื้มใจนะเรา นะฮะ คนที่มาร่วมงานเนี่ยเห็นพลังศรัทธาของหลวงปู่ก็ โอ้โห
น้ำตาร่วงอีกแล้วปลื้มใจ
ปลื้มใจไปด้วย ลูกหลานก็ปลื้มด้วยหลวงปู่
หลวงปู่อยากจะพูดอะไรกับ ญาติโยมที่มาวันนี้ไหมฮะ
ไม่พูดไม่พูดเลย มันพูดไม่ได้
อยากขอบคุณไหมอยากขอบคุณทุกคนไหมครับ
ถ้าอยากพูดทุกคนเนี่ยได้อนุโมทนาเขาที่เขาทำ
อนุโมทนาบุญ ครับ
นะแต่มันตันมันตื้น
ตื้นตันใจ
ไอ้ปีติความอิ่มใจมันมี นะ มันจะพูดไม่ออก อยากจะพูดแต่มันพูดไม่ออก มันตื้นตัน ทุกๆคนให้มีความสุขความสบาย ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นให้เป็นผลสำเร็จ เดียวนาและในการในช่วยเหลือหลวงพ่อในครั้งนี้ ก็ยังดีหนักไปอีกนะก็มีงานมากขึ้น นี่เป็นของที่ไหนก็มีอายุ มีวรรณะมีสุขะมีพละนะมีลาภมียศทุกคนทุกคนเออนะ
สาธุ
คุณผู้ชมครับ